สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเกี่ยวกับเกมโปเกมอน แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาคโปเกมอน Diamond and Pearl ที่กำลังจะมีการรีเมคแต่อย่างใด แต่กลับเป็นข่าวของการฟ้องร้องของทาง The Pokemon Company ต้นสังกัดของซีรีส์เกมโปเกมอนที่ได้ยื่นฟ้องมือดีที่ปล่อยข้อมูลของเกมออกไปก่อนจะวางจำหน่าย เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ลองไปติดตามกันได้เลยนะฮะ โดยเรื่องราวนี้ต่อยอดมาจากเหตุการณ์ข่าวหลุดครั้งใหญ่ของเกม Pokemon Sword and Shield เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ที่ผ่านมา ซึ่งในเวลานั้นก็ได้เกิดเรื่องที่ข้อมูลของตัวเกมหลุดออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นชื่อของตัวละคร ชื่อโปเกมอน รวมไปถึงรายชื่อโปเกมอนภาคเก่าที่จะไม่โผล่หน้าออกมาให้เห็นกันในภาค Sword and Shield อีกด้วย โดยชุดข้อมูลที่หลุดไปนี้นะฮะ ก็ทำให้ต้นสังกัดอย่าง The Pokemon Company หัวร้อนมากอยู่พอสมควร เพราะต้องอดที่จะได้เซอร์ไพรส์เหล่าผู้เล่น และได้ทำการยื่นเรื่องฟ้องศาลเอาไว้ก่อน แม้จะยังไม่รู้ว่าตัวผู้ปล่อยข้อมูลในชุดนี้นั้นเป็นใคร แต่ล่าสุดนะฮะ ณ ปัจจุบันก็ได้สืบจนรู้แล้วว่าคนร้ายที่ทำให้แฟนเกมโปเกมอนอดเซอร์ไพรส์นั้นเป็นใคร และได้ข้อมูลชุดนี้มายังไงกันแน่ โดยคนร้ายที่ปล่อยข้อมูลออกมานั้นก็คือ พนักงานคนหนึ่งจากบริษัทสิ่งพิมพ์ LSC Communication ที่ทางบริษัท The Pokemon Company นั้นได้ไปว่าจ้างให้พิมพ์หนังสือ Pokemon Sword and Shield The Official Galar Region Strategy Guide เอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่เกมจะวางจำหน่าย ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ จะต้องมีการกำชับกับทางผู้ผลิตว่าห้ามนำข้อมูลภายในไปเผยแพร่ข้างนอก แต่พนักงานคนนี้กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม โดยการถ่ายภาพหนังสือ แล้วเอาไปแชร์ให้เพื่อนบน Discord ได้ดู และต่อมาภาพเหล่านั้นก็ได้ไปโผล่อยู่บน Reddit และกระจายไปยังโซเชียลมีเดียทั่วโลกอย่างรวดเร็ว โดยหลังจากที่รู้ตัวคนปล่อยข้อมูลแล้ว ทาง The Pokemon Company ก็ไม่รอช้าและได้ทำการฟ้องร้องพนักงานคนดังกล่าวที่ถ่ายภาพ และยังฟ้องเพื่อนของเขาที่ได้นำภาพไปเผยแพร่ ซึ่งในที่สุดศาลก็ตัดสินใจให้ทั้งสองนั้นชดใช้ค่าเสียหายที่นำข้อมูลลับของ The Pokemon Company ไปเปิดเผย ด้วยจำนวนเงินกว่า 150,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 5 ล้านบาท ซึ่งก็นับว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ กับการนำข้อมูลออกมาปล่อยในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของการฟ้องร้องของทาง The Pokemon Company ซึ่งได้ออกมาจัดการกับผู้ปล่อยข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ต้องมารอดูกันว่า Pokemon Diamond and Pearl ที่กำลังจะมานี้จะมีข้อมูลตัวไหนหลุดออกมาให้เหล่าแฟนๆโปเกมอนนั้นเสพกันแบบไร้การเซอร์ไพรส์หรือจะเป็นการเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่จากทาง The Pokemon Company กันแน่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข้อมูลและภาพหลุดของ Pokemon Legends Arceus ที่จะเป็นเกมโปเกมอนแนว Open World ออกมาแง้มๆระบบเกม และตัวโปเกมอนต่างๆ ให้เราได้เห็นกันบ้าง ก็ต้องมารอดูกันวันที่เกมใกล้ออกนะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ ให้เราได้รับชมกันสำหรับวันนี้ผมพี ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน Online Station Scoop คลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ